กองทัพเรือไม่เสนอซื้อเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ลำที่สองและลำที่สาม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังถูกชะลอมากว่า สาม ปี สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Militaty Weapons อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ เนื่องจากว่าทางกองทัพเรือไม่ยื่นเสนอกับรัฐบาลในการขอซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ซึ่งทางบิ๊กเฒ่านะครับ หรือพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยนะครับ ผู้บัญชาการกองทัพเรือนะครับ ที่เพิ่งสร้างเสียงฮือฮานะครับ จากการธำรงวินัยตัวเอง ในการแสดงความรับผิดชอบต่อกรณีนาวาเอกกลางนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือนะครับ ที่ทางบิ๊กเฒ่านะครับ ไม่ยื่นข้อเสนอในการจัดซื้อจัดหาเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามนะครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เนื่องจากท่านให้เหตุผลว่าจะใช้งบประมาณในส่วนนี้นะครับ มาพัฒนานะครับ และซ่อมบำรุงเรือต่างๆที่มีอยู่นะครับ และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ในกองทัพเรือนะครับ พร้อมกับสวัสดิการกำลังพลนะครับ ซึ่งเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามเนี่ยทางกองทัพเรือก็มีการยื่นโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง เป็นเวลากว่า สาม ปีด้วยกัน แต่ก็ถูกปัดตกมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ทางท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือนะครับ จึงไม่ยื่นโครงการนี้แก่รัฐบาลนะครับ เนื่องจากว่าแน่นอนนะครับว่าทัวร์ลงแน่นอนนะครับ ถ้าเรายังดื้อและยังยื่นโครงการนี้ไป ฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านบิ๊กเฒ่าเนี่ยนะครับได้คิดว่าเอางบประมาณในส่วนนี้เนี่ยนะครับมาพัฒนาในกองทัพเรือดีกว่า นำมาซ่อมกำลังซ่อมเรือดีกว่านะครับ หรือจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่มันงบประมาณไม่ค่อยสูง อีกทั้งถ้าเกิดเรายังดิ้นรนทุรังไปเนี่ยไปไปยื่นโครงการเนี่ยนะครับ ก็จะมีประชาชนก็ด่าแล้วอย่างแรกนะครับ แล้วก็มีนักการเมืองฝ่ายค้านต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย อาจจะทำให้เจ้าตัวเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามเนี่ยไปไม่ถึงฝั่งนะครับ อาจจะถูกปัดตกไปเลย โดยที่ ไม่ได้ ยื่นโครงการใหม่หรือไม่ได้สั่งซื้อต่อไม่ได้สั่งต่อนะครับ แต่การที่ท่านบิ๊กเฒ่าเนี่ยนะครับได้สั่ง ไม่ไม่เสนอเรือดำน้ำในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับไม่ได้หมายถึงจะยกเลิกการซื้อแต่อย่างใดนะครับนั่นหมายถึงการ พูดง่ายๆว่าก็เหมือนกับการชะลอการซื้อเรือดำน้ำนะครับโดยมานับหนึ่งใหม่โดยจะมีการยื่นโครงการใหม่อีกครั้งเนี่ยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีที่เราได้รับมอบเรือดำน้ำลำแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ถ้าเรายื่นโครงการเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามผ่านนะครับก็เท่ากับว่าเราจะ มีการต่อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ยุทธศาสตร์และก็ เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็จะเข้ามา ก็จะอยู่ที่กองทัพเรือแล้วนะครับว่ากองทัพเรือจะยังซื้อเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามอยู่ไหมหรือจะมีการซื้อเรือที่มันทันสมัยขึ้นหรือจะมีการจัดหาโดรนใต้น้ำเพราะต่อไปก็จะมีโดรนใต้น้ำเข้ามามีการรบสมัยใหม่อาทิเช่นเหมือนกับเครื่องบินรบที่ทางท่านผู้บัญชาการทหารอากาศก็มีแนวคิดที่จะจัดซื้อเครื่องบินยุคที่ห้านะครับแบบ เอฟ สามสิบห้า เข้ามาฉะนั้นและกองทัพเรือก็ ก็คงต้องมาคิดกันใหม่ต้องมาวางแผนกันใหม่ต้องมานับหนึ่งกันใหม่ นะครับ ซึ่งท่านพลเรือเอกสมประสงค์นะครับก็ได้ชี้แจงนะครับและก็ได้พิจารณาเองนะครับในการไม่ยื่นโครงการนี้นะครับโดยที่แจ้งว่าไม่ได้มีใครหรือรัฐบาลสั่งการนะครับเรือดำน้ำเนี่ยเป็นอาวุธที่เชิงยุทธศาสตร์ที่มีความจำเป็นนะครับแต่ก็ต้องดูสภาพเศรษฐกิจของประเทศหลังโควิดก็คงค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือมีนโยบายไม่เสนอของงบประมาณในการซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าเสียดายสำหรับ กองทัพเรือนะครับที่เราจะมีเรือดำน้ำสามลำซึ่งเรือดำน้ำทั้งสามลำเนี่ยนะครับเราได้มีการอนุมัติแล้วนะครับเมื่อตอนสมัยรัฐบาลคสช.นะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยนะครับหรือว่าบิ๊กป้อมเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับจึงได้อนุมัติในการจัดซื้อ เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที จำนวนทั้งสามลำ ถ้าไม่มีการชะลอนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมา หรือมีการคัดค้านอะไรกันเกิดขึ้นผมคิดว่าปีหกเจ็ดนี้เราก็จะได้เห็นหน้ากันทั้งสามลำนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อทางกองทัพเรือมั่นใจแล้วว่าไม่เสนอหรือยื่นโครงการนี้ต่อนะครับผมคิดว่าเมื่อถึงวันนั้นกองทัพเรือคงจะมีแผนใหม่ๆเข้ามา คงจะ ไม่น่าจะซื้อเรือดำน้ำลำเดิมนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาต่ออีกเป็นปีๆมันก็คงมีอายุอายุห่างกันราวๆกว่า ห้าหก ปีเลยนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับและนี่คือข่าวที่ผมนำมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Thai Militaty Weapons นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ